เอาจริงๆครับแมนยูอยากจะได้อัมราบัตมากๆเลยครับมาตามกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนยืนยันนะครับว่าแมนยูได้วางตัวโซฟียานอัมราบัตอยู่ใน list การเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆแต่จะไม่ให้ความสนใจไปมากกว่านี้หากว่าไม่สามารถปล่อยตัวเฟร็ดหรือว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกไปได้นะครับ มิดฟิลด์ไดนาโมทีมชาติโมร็อกโกอย่างอัมราบัตเป็นแข้งเนื้อหอมนะในช่วงซัมเมอร์เนี่ยครับมีหลายสโมสรจับจ้องอยากจะได้ตัวเขาโดยเฉพาะแมนยูครับหลังตัวเขายืนยันว่าต้องการย้ายออกจากฟิออเรนติน่าเพื่อหาความท้าทายใหม่โดยม่วงมหากาฬอย่างฟิออเรนติน่าพร้อมปล่อยให้เขาย้ายทีมครับซึ่งเขามีสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีสามารถย้ายได้ในราคา30ล้านปอนด์ แล้วรายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโน่ยืนยันเลยนะว่าแมนยูให้ความสนใจอัมราบัตจริงๆแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในตอนนี้เพราะว่าเป้าหมายต่อจากนี้ไปหลังคว้าตัวอังเดรโอนาน่าไม่ได้จะอยู่ในการหาตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับซึ่งตอนนี้มีข่าวกับราสมุสฮอยลุนอยู่ด้วยสำหรับดีลมิดฟิลด์คนใหม่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแมนยูสามารถปล่อยมิดฟิลด์ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดหรือว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกไปให้ได้ซะก่อนนะครับถึงจะไปเอาอัมราบัตเนี่ยผลงานดีนะครับก็คือโดดเด่นมากเลยกับโมร็อกโกที่คว้าอันดับ4ในศึกฟุตบอลโลก2022ที่กาตาร์มานะครับต้องมาตามว่าดีลอัมราบัตกับแมนยูเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถปล่อยเฟร็ดหรือว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกไปได้เนี่ยดีลนี้มันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับในการหาทุนเพราะว่าแมนยูก็มีงบจำกัดเหมือนกันในการเสริมทีมต้องมาตามยาวๆฮะ